สาธุงวดนี้ลูกช้างบ่ขอหลายดอก ลูกช้างขอให้ลูกช้างถูกรางวัลที่หนึ่งถูกเลข มันมีหลายสำนักอีหลีอีหลอลูกช้างขอบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอให้ลูกช้างได้ถูกเลขถูกหวยเด้องวดนี่มันมีหลายสำนักอีหลีมีสำนัก หวังไทยฟงสำนักเปาบุญจินสำนักวังเหอสำนักวังทับทิมสำนักวังเปาบุญจินสำนัก วังหวังเฟยหงโอสาธุมีหลายสำนักตีกันมั่วมีแต่เลขดังๆขอให้ลูกช้างได้ถูกเลขถูกหวยเด้องวดนี้เด้อสาธุถ้าลูกช้างได้ถูกเลขถูกหวยงวดนี้ลูกช้างจะซื้อหัวหมูมากินโชว์สาธุขอให้ความฝันของลูกช้างได้เป็นจริงได้ร่ำได้รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านคือหมู่เพิ่นเด้อสาธุขอให้ความฝันเป็นจริงความฝันจงบังเกิดลูกช้างถูกหวยงวดนี้สาธุขอให้ลูกช้างได้ถูกเลขถูกหวยลูกช้างมากขอบนบานศาลเก้าเจ้าที่เจ้าทางขอให้งวดนี้ให้ถูกเลขถูกหวยถูกใหญ่ๆถูกโตโตถูกรางวัลที่หนึ่งถูกร้อยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านได้เป็นเศรษฐีถ้าลูกช้างถูกเลขถูกหวยลูกช้างสิซื้อหัวหมูมากินโชว์ให้เบิ่ง มันมีหลายสำนักตีกันอีหลีสาธุมีสำนักหวังไทยฟงสำนักเปาบุญกินสำนักหวงเฟยหงสำนักยังเป็นสำนักยังตีกันมั่วเลยโอ้เจ้าที่เจ้าทางขอดนดานศาลเก้าลูกช้างก็จุดธูปสิบหกดอกสิบหกดอกสิบหกดอกบ่ล่ะ มีสิบหกดอกบ่ล่ะเจ้าที่ขอนับมันก็หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด สิบหกดอกเจ้าที่เจ้าทางขอให้ความฝันของลูกเป็นจริงถือเลขถือหวยลูกช้างถูกหวยเด้องวดนี้เด้ออย่าให้พลาดจักโตเด้อซื้อโตใดก็ให้มันออกโตนั่นละเจ้าที่เจ้าทางเอ่ยถ้าลูกช้างถูกนะลูกช้างจะซื้อหัวหมูมากินโชว์ให้เบิง เพียง เพียง เพียง